สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อนะคะ มากันที่ราศีต่อไปค่ะ ราศีต่อไป ราศีกุมภ์ ราศีกุมภ์นะจ๊ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ วันที่ไม่เหมือนของไทย วันที่ในราศีกุมภ์คือวันที่ 20 มกราถึง 18 กุมภาเป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะจ๊ะกุมจ๋า โอเคไหมอ่ะ มาดูกันสิ 16 ถึง 28 กุมภานี้ ความรักความสัมพันธ์โดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไร โดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรจะดูประมาณนั้นแหละ โอเค อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะ เปิดแล้วคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตก ในวันที่ 28 กุมภานี้สนใจ add ไลน์มาคุยนะคะ โอเคไหม คนที่คุณรักรู้สึกยังไง สวัสดีชาวส่อง สวัสดี FC สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆที่กดติดตามรับฟัง รับชมช่องนี้เป็นช่องแห่งสตรองนะคะ เป็นช่องแห่งสตรอง โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นเช่นไร แนวโน้ม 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 แนวโน้มของคุณจะเป็นเช่นไร The Emperor ว้าวว้าวว้าวไปข้องเกี่ยวกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่านอ โอเค The Hermit ราศีกันย์ ไพ่ของคุณหนึ่งใบนะคะ เป็นพลังงานหลักของคุณ อาจารย์เห็นอะไรอาจารย์จะบอกโดยรวมๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงใครผู้ใดผู้หนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่างที่บอก general reading อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไพ่ใบแรกของคุณได้ The High Priestess เป็นพลังงานหลักเลย ช่วงนี้เป็นลักษณะของอารมณ์ความไม่ชัดเจนการซ่อนเร้น หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนในความสัมพันธ์เหมือนเป็นเงาสลัวเงามืดๆคุณอยู่ในเงามืดของใครเขาคะ เป็นความรู้สึกว่าคนผู้หญิงคนนี้เป็นลักษณะคนมีเซนส์ดี แล้วก็มีความอ่อนหวานอ่อนไหวทางอารมณ์นะคะ รักสวยรักงามทีเดียวนะคะ มีความเชื่อเรื่องทางศาสนาเรื่องเซนส์จิตวิญญาณ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคนที่อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ซุกซ่อนซ่อนเร้น ปิดบังคุยกับใครบางคนหรือความลับที่อยู่ในใจที่ไม่อาจบอกใครได้นะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างไม่ชัดเจน มีความรังเลคุณเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลง เป็นคนดูเหมือนฉลาดแต่ก็โง่ ดูเหมือนโง่แต่ก็ฉลาด เป็นคนที่ <laughs> อะไรวะอาจารย์ จะเป็นคนที่บอกว่าอารมณ์ค่อนข้างพีคไม่มีตรงกลางมีสูงกับมีต่ำรักก็รักแล้วรักเลยในความสัมพันธ์ถ้าไม่รักก็ไม่รักคือรักคนยากมากเพราะนั้นคุณเป็นคนที่มีเหมือนมีอารมณ์ที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายประมาณเหมือนไบโพล่าแบบนั้นเลยนะจ๊ะในความรักความสัมพันธ์ก็ตามคุณเองเนี่ยซ่อนเร้นปิดบังในอารมณ์กับความรู้สึกตอนนี้รู้สึกโหยหารู้สึกคิดถึงใครคนหนึ่งคนที่เขาจากคุณไปแล้วคนเก่าคนไกลของคุณอยู่ๆความรู้สึกนั้นมันก็ประดังขึ้นมาทั้งที่จริงแล้วเนี่ยคุณอาจจะเลิกกับเขาแล้วหรือห่างหายกับเขามาแล้วหรือไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับเขาแล้วแต่คุณยังมีความรู้สึกในใจที่กักความรู้สึกไว้ยังคิดถึงยังอาลัยอาวรณ์ยังคิดถึงวันเก่าๆพักนี้รู้สึกจะเป็นเยอะกว่าทุกทีนะจ๊ะคิดถึงไพ่5ใบของคุณอดีตที่ผ่านมาสี่เหรียญการกักค่ะการกักการเก็บความรู้สึกการบอกใครไม่ได้ความรู้สึกลึกๆในใจของเรามันซับซ้อนคุณคิดถึงคนเก่ามีคนเก่าๆกลับมาไหมจ๊ะคนเก่า Six of Cup 6ถ้วยคือลักษณะของคนเก่าคนไกลคนที่จากไปหวนนึกถึงวันเก่าๆอดีตเก่าๆนึกถึงหน้าเขาอะไรประมาณเนี้ย King of Cup แต่คุณไม่ดราม่ากับใครหรอกค่ะคุณจะนั่งนิ่งๆอยู่ในที่ของคุณนั่งเงียบๆใครอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปอารมณ์ประมาณว่าไม่ดราม่ากับใครเก็บความรู้สึกค่อนข้างเก่งเพราะว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์นี้มันยากลำบากคุณเป็นคนที่บางครั้งนะก็กักความสัมพันธ์ไม่กล้าทุ่มเทใจให้กับใครหรอกเจ็บมาเยอะ โดนมาแยะและคุณเป็นคนที่มีความคิดดีฉลาดทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะเก็บความรู้สึกหรือคุณอยากจะตัดสินใจจากอะไรบางสิ่งบางอย่างอยากส่งข้อความหาใครมีความรู้สึกลึกๆในใจนะแต่ไม่ได้ทำนะแต่ไม่ได้ทำ ชีวิตมีความสุขดีในที่ของตัวเองค่ะชีวิตมีความสุขดีในที่ของตัวเองแต่ในใจลึกๆนั่นแหละที่มันรบกวนมีบางสิ่งบางอย่างลึกๆในใจที่มันก่อกวนจิตใจคุณอยู่ทำให้คุณเศร้าหมองในบางครั้งคุณมีความสุขมากในบางครั้งคุณก็จิตใจเศร้าหมองหน่อยซะอย่างนั้นประมาณนั้นเพราะว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันไม่ชัดเจนมันรังเรมันเป็นความรู้สึกปิดบังซ่อนเร้นหรือคุณรักใครเขาแล้วเขาไม่รักคุณตอบหรือในความรู้สึกที่คุณไปชอบใครเขาเขามีเจ้าของแล้วแอบชอบแอบคบแอบคุยประมาณนั้นคุณอาจจะคุยกับราศีมีน ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก เมษกัน ดินพฤษภกันมังกร เขาคนนั้นของคุณรู้สึกยังไง Knight of Cup ในบางครั้งเขาอยากกลับมาหาคุณนะคะแต่คนคนนี้เป็นคน friendly ค่อนข้างเจ้าชู้โปรไฟล์ดีดูดีมีชาติตระกูลดูดีใช่แหละแต่ไม่รู้มีตังค์หรือเปล่านะ น่าจะรวยๆน่าจะรวยๆมีสตังค์ นะคะเขามองความสัมพันธ์ที่ผ่านมากับคุณมองย้อนไปแล้วทำให้เขาเจ็บทุกครั้งค่ะ Queen of Wands คุณเป็นแม่ม่ายไหมหรือคุณคุยกับพ่อม่ายอยู่ เป็นความรักที่ไม่สามารถไปต่อได้ไหมเป็นความรักที่ผิดศีลธรรมไหมหรือเป็นความรักที่เขาเองเขาบอกว่าเขาหักให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ ให้สถานะคุณไม่ได้ค่ะ มันเจ็บไหมเขาก็รู้ว่ามันเจ็บนั่นแหละเขาก็อยากหลุดพ้นจากความรู้สึกเหล่านี้จากคุณเหมือนกัน เขาคิดเหมือนคุณแหละ คุณคิดอะไรเขาก็คิดอย่างนั้น คุณมีเหตุผลเขาก็มีเหตุผล เขาต้องเก็บงำความรู้สึกนั่งนิ่งๆอยู่ในที่ของเขา เพราะไม่สามารถทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ได้เลย นะจ๊ะ <coughs> แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ The Emperor 10 เหรียญ 5 เหรียญ 2 ดาบ แล้วก็ The Hermit คนคนนี้เป็นคนขี้งกขี้เก๊กขี้หึงขี้หวง คนคนนี้ชอบ control ความสัมพันธ์ อยากให้ความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการหรือคุณไพ่เป็น vice versa ได้ เขามีครอบครัวแล้วหรือคุณมีครอบครัวแล้วหรือต่างคนต่างมีครอบครัวคะถ้ารักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะคะอันนี้สำหรับรักสามเศร้าแอบชอบแอบคบแอบคุยประมาณนั้น มีความรู้สึกว่าคุณวิ่งตามจนเหนื่อย เหนื่อยล้าจะเดินออกไปก็ยาก จะอยู่ก็ยาก เพราะฉะนั้นมันไปตรงไหนหัวใจก็เจ็บพอกัน คุณเลยไม่ตัดสินใจทำอะไรทั้งนั้นนิ่งๆ อยู่ในที่ของคุณ ปลีกตัวอยู่ตัวคนอยู่ไม่ทักไม่ทายไม่พูดไม่ตอบไม่โต้ห่างๆกันนิ่งใส่กัน ต่างคนต่างนิ่งใส่กันค่ะ ใน EP นี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ เขาคิดยังไงกับคุณห้าดาบ คุณจบกับเขาไปแล้ว เพราะเขาเป็นเพื่อนคุณมาก่อน หรือคนรักเก่าเขาอยากกลับมานะ แต่เขามีช้อยเยอะ ช่วงนี้เขามีความเครียด มีปัญหาถาถมเข้ามาในชีวิตเขามากเลยทีเดียว อย่างเช่นความ ปัญหาที่ถาถมมาอย่างเช่นเงิน ตอนนี้เขาหมุนเงินไม่ทันอยู่นะ หมุนเงินเป็นระวิงทีเดียว แต่เขารวยนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รวยหรอก ไม่ใช่ว่าเขาจนบางคนมีสตังค์แต่ว่าใช้ รับมือซ้ายจ่ายมือขวาทีเดียว ใช้เงินค่อนข้างเยอะ มีความเครียดกับปัญหาของการงานการเงินชีวิตตัวเองมีอุปสรรค และ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขายังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขาอยากให้คุณกลับมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะจ๊ะ เป็นเพื่อนที่ดี ถ้าให้ความชัดเจนกันในกว้างความสัมพันธ์ไม่ได้ เขาก็อยากเป็นเพื่อนกับคุณนะ เขานิ่งเฉยใส่คุณอ่ะ เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาไม่รู้จะทำตัวแบบไหน เขาไม่รู้จะทำยังไงในความสัมพันธ์ เขาก็ยังไม่ลืมคุณ เดินออกไปเขาก็เจ็บอยู่ เขาก็เจ็บ แต่เขาก็ยิ่งนิ่งๆ เขาเก็บกดเก่ง อารมณ์ของเขาเก็บความรู้สึก เก็บกด ไม่พูดไม่จา คุณล่ะ คิดยังไงกับเขา อยากได้เงินก้อนโตเหรอ ได้เงินก้อนโตนะ คุณอาจจะมีโอกาสได้เงินก้อนโตหรือมีโอกาสที่จะได้ที่ดิน หรือได้ของฝันของฝากจากคนรัก ใครบางคนอาจจะนำของฝันของฝากมาให้คุณก็ได้ ของฝันของฝากที่เป็นแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สมบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือได้มรดกที่เป็นที่ดินก็ได้นะ คุณมีความรู้สึกว่าอยากพัฒนากับเขาเหมือนกันนะ ใจของคุณยังถึงห่างไกล ตัวห่างไกลไม่ทักไม่ทายไม่พูด แต่ใจลึกๆของคุณยังปรารถนาในตัวเขาอยู่ แต่คุณก็พยายามจะ จะนอนนิ่งๆเพื่อรักษาแผลกายแผลใจเพราะคุณรู้ว่าเขากับคุณอะมันมีฐานะที่แตกต่างทั้งฐานะที่แตกต่างแล้วก็ในสถานะบางคนแตกต่างกันระหว่างอายุ อายุระยะทาง ฐานะสถานะเป็นได้หมด มีความคิดที่แตกต่างความเห็นที่แตกต่าง มันเป็นความรู้สึกที่มันไปกันได้ยากแต่ก็ยังอยากมีกันไว้ในใจก็ยังลืมเขาไม่ได้ก็ยังมีเขาไว้ในใจอยู่ตลอดเวลาประมาณนั้นจ้ะ กลุ่มมาดูเซ ไปต่อคนที่เบรกกันไปแล้วคนที่เลิกกันไปแล้วคนที่ไม่พูดไม่คุย คนที่นิ่งเฉยใส่กัน มีโอกาสกลับมาไหมคะ มีโอกาสกลับมาพัฒนาได้ไหมความสัมพันธ์แบบนั้น มีโอกาสกลับมาพัฒนาได้ไหมคะ The Sun ว้าว อาจจะมีการเคลียร์ใจกันก็ได้ถ้าคุณได้พูดได้คุยได้เคลียร์นะมีโอกาสนะคุณสองคนมีความรู้สึกที่ย้อนแย้งกันมาก บางคนมีความรู้สึกที่ต่างคนต่างคิดไปคนละทิศละทางจริงด้วยในความรักของคุณที่มันจบเพราะต่างคนต่างนิ่งมากกว่าคุณไม่พูดเขาก็ไม่พูดคุณนิ่งเขาก็นิ่งเขาไม่เปิดเผยความรู้สึกคุณก็ไม่เปิดเผยคุณไม่ดราม่าแต่ความคิดเห็นมันย้อนแย้งคุณคิดว่าเขามีคนอื่นเช่นเดียวกับที่เขาคิดว่าคุณมีคนอื่นเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้จบ ไพ่ของการที่จะกลับมาคุณต้องพูดต้องคุยต้องเคลียร์กับเขา บอกความรู้สึกของเราออกไปหรือเคลียร์กับเขาว่ายังไงกันอะไรอย่างเงี้ยอย่านิ่งๆเพราะนิ่งไม่มีใครรู้ได้ในความสัมพันธ์คือคุณให้เขาคุณทักเขาก็ทักคุณคุณไม่ทักเขาก็ไม่ทักคุณมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ห่างเหินห่างกันออกไปทุกทีทุกทีทุกทีแล้วเหมือนความห่างนั้นจะทำให้ความสัมพันธ์มันจบลงแต่ใจมันไม่จบตามความสัมพันธ์อ่ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนคะ เขาไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเหรอไปทำบุญมาไปขอพรมา เดินจากไป เขาอยากให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ลับๆรักกันรู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคนอยากให้คุณยืนอยู่ตรงนี้เขามองคุณเป็นคนในครอบครัวเขามองว่าความสัมพันธ์นี้สามารถไปต่อได้เขาค่อนข้างชอบคุณมะชื่นชอบนิยม เขาค่อนข้างจะโอเคกับคุณมากแต่ด้วยความกลัวบางสิ่งบางอย่างและคนคนนี้เป็นคนที่มีความลับเยอะเขาจะไม่เปิดเผยเรื่องราวของเขาให้คุณได้รู้เขาจะเก็บงำซ่อนเร้นปิดบังบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่พูด แต่เขารู้สึกได้ไม่พูดไม่ใช่ว่าไม่เจ็บไม่พูดไม่ใช่ว่าไม่คิดคุณเดินจากเขามาหรือเขาเดินจากคุณไปคะ ใครเดินจากใครเทใคร เขาคุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคุณมีคนมาจีบเยอะแยะเลยแต่คุณไม่เอา คุณอยากทักเข้าไปเหรอ มีความรู้สึกถึงการอยากทักอยากทาย อยากทักอยากทายมีความรู้สึกของความ คุณตัดสินใจเลือกไม่ได้หรอก มีความรู้สึกว่าคุณอยากทักหรือใครบางคนจะทักทายคุณมาแบบการได้พบได้เจออาจจะมีบางเรื่องราวที่คุณทำให้คุณสองคนต้องมาเจอหน้ากันแบบไม่แน่ไม่แบบกระทันหันเลยอะประมาณนั้น คุณมีคนเข้ามาแต่คุณไม่ชอบหรอกค่ะเพราะคุณเป็นคนเลือกคนยากรักคนยากแต่คุณเป็นคนที่มีเหตุผลในตัวคุณเองและคุณมีความไม่หวานดูแข็งกร้าวปากไม่ธรรมดาทีเดียวเรากุมเอ้ยใจร้อนด้วยใจร้อนแต่ถ้าเวลานิ่งก็นิ่งได้ดีนะ ถ้าเวลาคุณนิ่งเฉยต่ออะไรสักอย่างคุณทำได้ดีทีเดียวแต่ถ้าเวลาร้อนขึ้นมากระดุดไฟเท่านั้นแหละจ้ะ เขาคิดเขาฝากบอกคุณ5ใบค่ะเขาฝากบอกคุณ5ใบ เขาฝากบอกว่าเขาอยากกลับมานะ เขาอยากกลับมาเขายังคิดถึงเขาอยากให้คุณยังอยู่ตรงนี้กับเขา มันมีการวนๆเวียนๆกลับมาแล้วก็หายจังพอกลับมาแล้วก็ห่างหายกันไปเขาเป็น The Fool ค่ะเขามีการเดินทางด้วยโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตความสัมพันธ์นี้ถ้าเป็นความสัมพันธ์ได้ก็ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เขา control ได้ หมายถึงคุณจะต้องยอมรับในตัวตนของเขาที่เขาเป็นถ้าคุณยอมรับไม่ได้ก็จบอ่ะ เขาพยายามทำใจปรับใจปรับตัวแล้วเดินไปข้างหน้าสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าทุกอย่างที่มีกับคุณในระหว่างใจแค่ใจถึงใจเท่านั้นค่ะเขามีการเดินทางด้วยล่ะมีการเดินทางมีการเริ่มต้นใหม่กับการงานการเงินกับชีวิต เขาบอกว่าเขาอยากกลับมาแต่ถ้าคุณไม่กลับมาเขาไม่มาทักคุณหรอกนะถ้าคุณจะไปทักเขาก็ได้แต่ถ้าคุณไม่กลับมาเขาก็ทำใจค่ะคุณล่ะฝากบอกเขา5ใบคุณบอกว่าคุณเจ็บ กับรักนี้เกินกว่าที่ฉันจะย้อนกลับไปในความรู้สึกของคุณบางครั้งคุณคิดนะว่าคุณอยากทักเขาแต่คุณกลับมาคิดดูแล้วว่าในความสัมพันธ์ที่ต้องทนถึงการกลับไปทักนั้น มันก็สานสัมพันธ์ต่อไม่ได้อยู่ดี มันเป็นได้แค่กัลยาณมิตรมันเป็น third party มันเป็น toxic เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์แบบนี้คุณเองคิดคุณเองรู้ไตร่ตรองรู้ หรือในบางคนนะคะคนข้างกายของใครค่อนข้างมีบทบาทและอิทธิพลกับความสัมพันธ์รักนี้รักได้ไหมรักได้ <coughs> รักได้แต่เป็นรักที่มีอิสระรักที่ให้อิสระซึ่งกันและกันให้อิสระในความคิดให้อิสระในการกระทำให้อิสระในทุกอย่างรักที่ไม่ต้อง control รักที่ไม่ต้องวาดหวังว่าคุณจะได้อะไรตอบแทนกับรักครั้งนี้ถ้าเป็นแบบนั้นอยู่ได้ไปได้ความสัมพันธ์ที่ไม่คิดเยอะไปได้แต่ถ้าคุณคิดและคุณคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ว่าคุณจะได้อะไรกลับมาคุณไม่ได้แน่นอนขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะ Chariot ความแตกต่างคุณอาจจะคุยกับต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมคุยกับคนที่มีเจ้าของหรือคุณเองมีเจ้าของ บางครั้งคุณบอกว่าคุณอยากหลุดพ้นไพ่ของสองดาบขึ้นมา 2-3 รอบนะตัดสินใจอะไรอยู่จ๊ะ อยากทักเขาไปเหรอ อยากใจอ่อนทักเข้าไปอยากไปถามสารทุกข์สุขดิบเขาเหรอแต่ด้วยอีโก้ที่มันค้ำคออยู่คุณจะไม่ทำหรอกนะ คุณจะพยายามโฟกัสกับสิ่งที่คุณมีอยู่ ถามว่าคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้สุดทางหรือยังก็ยัง บางทีก็ยังงงงงวยอยู่ตรงนั้น ยังคิดถึงมันขึ้นมาเป็นพักๆบางทีก็คิดถึงคิดถึงบางทีก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะฉะนั้นยังตัดได้ไหม Judgment คือการปลดปล่อยตัวเองออกมาซะ ความสัมพันธ์แบบนี้ทำได้คือทำใจมีคนบอกว่าทำบุญไม่ช่วยอะไรทำบุญช่วยได้ค่ะแต่บุญในชาตินี้ช่วยในชาติหน้าค่ะไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าคุณทำบุญคุณได้รับกรรมอยู่แล้วคุณทำบุญออกไปลบล้างกรรมไม่ใช่ค่ะบุญคือบุญกรรมคือกรรมอะไรที่คุณรับกรรมมาคุณต้องไปชดใช้กรรมของคุณก่อนชดใช้กรรมหมดแล้วอ่ะไปตกนรกก่อนแล้วค่อยขึ้นสวรรค์หรือไปขึ้นสวรรค์ก่อนแล้วค่อยตกนรกเพราะถ้าหากว่าถ้าเราทำไม่ดีแต่เราทำบุญแล้วเอาไปช่วยหนุนมันลบล้างกันได้ไม่มีลบล้างได้ค่ะ คนทำดีต้องได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีก่อนเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ บุญในชาตินี้หนุนนำในชาติหน้าถ้าบุญเก่าหนุนนำชีวิตที่คุณบอกว่าชีวิตคุณดีดีมีความสุขดีแสดงว่าคุณทำบุญเก่ามาดีบุญคุณดีอยู่บุญคุณยังไม่หมด นะคะยังมีบางคนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยมันยิ่งเป็นกรรมไปถึงชาติหน้าด้วยล่ะ โอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า การอยู่ในบุญในกรรมก็แล้วแต่อะไรที่เข้ามาในชีวิตถ้าคุณไม่คาดหวังถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองในชีวิตถ้าคุณไม่ไปโฟกัสกับจุดๆนั้นจนเกินไปการที่คนเราโฟกัสกับสิ่งต่างๆมากเกินไปคาดหวังมากเกินไป ความต้องการความคาดหวังความอยากได้ซึ่งนำมาซึ่งความเสียใจถ้าเราไม่คาดหวังเราก็ไม่เสียใจถ้าเราไม่อยากได้เราก็ไม่เสียใจมันทำได้ยากมากแต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อจะทำให้คุณอยู่ในทุกๆความสัมพันธ์ได้มันเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองทั้งนั้นในสิ่งที่อาจารย์พูดทำไม่ได้แต่พยายามแล้วยังถ้าคุณทำไม่ได้คุณทุ่มเทกายทุ่มเทใจให้ใครคนที่ทุกข์ก็คือคุณไม่ใช่อาจารย์เพราะฉะนั้นคือการแนะนำจะทำหรือไม่ทำอันนั้นแล้วแต่คุณค่ะ เป็นการชี้แนะชี้แนวทางในการที่คุณจะปฏิบัติตัวเองแต่ว่าถ้าคุณบอกว่าการทำไม่ได้เนี่ยลองทำแล้วหรือยังบางทีนะค่อยๆทำมันเจ็บอยู่ไม่ใช่ว่าโอ๊ยพอทำอย่างอาจารย์บอกแล้วเลิกเจ็บไม่ใช่ค่ะมันก็ยังเจ็บเพราะใจคนนี่แหละใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์หรือในชีวิตประจำวันที่คุณต้องอยู่ คุณจะไม่ต้องคาดหวังกับมันทำให้ดีที่สุด ทำอย่างมีสติที่คุณควรทำไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นั่นจะเป็นผลสำเร็จสำหรับชีวิตคุณนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ